สวัสดีค่ะทุกคนจุงนะคะจาก Away from Home นะคะ วันนี้นะคะ จุงพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่ River Safari ของ singpore นะคะ ก็ มาในช่วงแบบว่าแบบนี้เป็นวันหยุดนะคะวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เลยมาก็เลยว่า คนอาจจะไม่เยอะมาก เพราะว่าเขามีการ book slot นะคะ ที่เราจะเข้ามาเนี่ยเราจะต้องมีการ book slot ว่าเราจะมากี่โมง เพราะว่าเขาจำกัดจำนวนคนในแต่ละรอบนะคะ รอบที่จุงมานี่คือรอบประมาณสี่โมงนะคะ เดี๋ยวว่าตอนนี้ก็เข้ามาถึงข้างในแล้วนะคะ ก็จองตั๋วเสร็จปุ๊บ เราก็สแกนนะคะ แล้วก็เข้ามาได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปขึ้นตั๋วจริงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้นะคะฝนตกนิดนึง ก็จะแบบร้อนๆนะคะ โอเคไปเราเริ่มกันเลยค่ะ River Safari นะคะ เดี๋ยวเราอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปอย่างนี้
You gotta put your past behind you. Look, kid. Bad things happen, and you can't do anything about it, right?
Right.
Wrong! When the world turns its back on you, you turn your back on the world.
อันนี้นะคะโซนแรกที่มามันจะเป็นโซนของ fresh water นะครับ ก็จะเป็นแบบปลาน้ำจืดนะคะ ทั้งหลายแหล่ก็จะอยู่ในโซนนี้นะนี่นะคะบรรยากาศรอบๆเขาก็จัดไว้เป็นตู้นะคะ แบบว่าเป็นเอ่อสัตว์จาก แหล่งน้ำแต่ละที่นะคะเขาก็จะแยกๆกันไปนะคะ มีแม่น้ำไนล์แม่น้ำแมรี่แม่น้ำต่างๆ ที่เป็นแม่น้ำดัง ๆ นะคะเขาก็จะมาไว้ที่นี่นะคะ นี่คือเห็นอย่างนี้คือตัวเท่าคนเลยนะ โอเคนะคะ เราพักเบรกนะคะจาก River Safari นะคะ จากแม่น้ำทั้งหลายแหล่นะคะ เรามาอยู่ในเอ่อ เรียกได้ว่าเป็นโซนที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะ นั่นก็คือเป็นแพนด้านะคะ งงไหมทำไมแพนด้าถึงมาอยู่ใน River Safari แต่ว่านั่นแหละค่ะมันก็มาอยู่แล้ว แล้วมันก็เป็นเหมือนแบบเป็นจุดขายแล้วนะคะ เป็นแบบว่า attraction ของที่นี่ที่คนเขาจะตั้งใจมาดูกันนะคะ โอเค โซนนี้นะคะ มันก็จะเป็นอาคารนะคะ มีแอร์เย็นมากสบาย ก็จะรวมแบบสัตว์แพนด้าทั้งหลายแหล่นะคะ ข้างหลังนี้เป็นแพนด้าแดงนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูกัน แล้วก็ จะมีแพนด้าจริง ๆ ด้วย เดี๋ยวเราไปตามหากันนะคะ ว่าอยู่ตรงไหน โอเคค่ะ
Repeat after me. Hakuna Matata.
Hakuna Matata. It means no worries.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาได้ครึ่งทางแล้ว เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลย
เหนื่อยอะไรเพราะเหนื่อยเพราะว่าเหนื่อยมาตั้งแต่เช้าไง เป็น boat riding นะคะ เป็นแบบว่าเป็นส่วนที่เป็น river จริงๆ เขาก็จะเป็นเอ่อคล้ายๆทางน้ำนะคะ ก็มีเรือที่เป็นอยู่บน track ให้เราวิ่งไป แล้วก็จะพาเราไปดูชมสัตว์ต่างๆนะคะ โอเค เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ เข้าไปแล้วนะคะ ขึ้นไปเดี๋ยว ไปแล้วค่ะ
โอ้โอ้ จะมีเสียงแบบ Jurassic Park อะไรอย่างเงี้ยวะไดโนเสาร์ก็มาว่า
พวกกูเปียกไหมถามก่อน
โอ้
ถ้าสูงกว่านี้คือใช่เลย
ไปแล้ว
We're now entering the land of the giants. Quick, to your left. Do you see something large and furry?
อะไรอ่ะนู่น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 
That's the giant anteater. Look out for the sharp claw. They used to dig into
ตัวกินมด
ตัวกินมดตัวกินมดแต่ว่าเป็นแบบว่ามีมีขน
ตัวกินมด มีลงอีกแล้วมีลงน้ำอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว ลงอีกแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
กู เป็นไงส
คิดถึงมื้อเย็นละเรียบร้อย
สนุกไหมคะข้างหลัง
ดีค่ะ ฉันชอบตอนแรกที่สุดค่ะ
สนุกสุดสนุกสุดในบรรดาทั้งหมดแล้ว
ไม่แพนด้าสนุกกว่า
เออแพนด้า
เออ
แต่แพนด้าขี้เกียจอ่ะ
หน้าข่าวขี้เกียจ
เออโอเคเดี๋ยวเราไปต่อในโซนอื่นนะคะ เดินออกไปข้างนอกมันก็จะเป็นโซนแบบว่าป่าดิบชื้นแบบสัตว์เอ่ออเมซอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้นะคะเรามาในโซน
ป่าเห็นคลิปเรากลัวยีราฟปะ
โซนลิงนะคะ แต่ว่ามีคนกลัวลิงนะคะสองคน <laughs> ตอนนี้นะคะเราเข้ามาในโซนสุดท้ายนะคะ จะเป็นโซนแบบว่าอควาเรียมอควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดตัวใหญ่มาก จะเป็นโซนที่เป็นแบบอควาเรียมใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีแบบว่าปลาปลานะคะ ในลุ่มแม่น้ำแอมะซอนนะคะ แล้วก็มีมีนี่นะคะ otter นะคะ คนเยอะมาก ดูสิมี otter อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ โอเค อันนี้ปลาไหลไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูปลาไหลไฟฟ้ากัน อุ้ยทำไมมันดูเป็นท่อนอย่างนั้น
ใช่ไม่ได้บอกว่าอะไรฟัน
ปลาไหลไฟปลาไหลไฟฟ้าทำไมมันดูไม่แบบไม่พลิ้วไหวเลยอะ
แล้วเออ
มันไปไม่ได้หรอหรือเปล่า
เออโอเคนะคะ เดี๋ยวจุงพาไปดูโซนไฮไลท์ของโซนนี้นะคะ เป็นโซนที่แบบว่าทุกคนมาต้องมาถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในโซนของอควาเรียมยักษ์นะคะ ก็จะมีแบบว่าพยูนแล้วก็ปลาต่างๆนะคะ ที่เป็นเหมือนแบบว่าปลาน้ำกร่อยนะคะ อยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย อันนี้นะคะ อยู่ในช่วงถ่ายถ่ายปกคลิปอยู่นะ เมื่อกี้ปลาเยอะมาก ปลาเยอะมาก ปลาเยอะมาก นี่เดินมาประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งนะ ก็คือเสร็จสิ้น route นะคะ ในการเดิน River Safari แล้วก็เอาเป็นว่าขอจบคลิปแค่นี้ละกันเป็นพามาเที่ยวสั้นๆแล้วกันนะคะเผื่อใครไม่รู้จะไปไหนก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วกดแชร์ให้จุงด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย